สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม INfinaTi Boss นะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่เกม Dragon Raja นะครับ <laughs> ก็หลังจากนะครับที่ผมได้ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ได้นะครับ อันนี้ก็ครบรอบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากนะครับผมก็ติดงานนะครับ แล้วก็นิดหน่อยนะครับ เป็นหวัดอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ผมไม่มีเสียงในการพูดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ลงคลิปเลยตลอด 2 อาทิตย์นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับ บอกแนวทางนะครับเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการยัด option ต่างๆของอาชีพ Reaper กันนะครับนะก็มันก็จะมีแบบทั้งผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ ที่แบบว่าอะไรนะเพิ่งแบบเปลี่ยนอาชีพมาเล่น Reaper นะอยากลองเล่นบ้างอะไรเงี้ยเห็นเขาว่ามันโกงนะครับ แต่ความจริงคือ Reaper ไม่ได้โกงหรอก อันที่จริงอ่ะมันโกงแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะครับว่า จะสามารถครับรีดตัวของความสามารถของ Reaper เนี่ยออกมาได้สูงสุดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอาชีพนี้แม่งโกงกูเล่นตามอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ได้นะทุกอย่างมันต้องฝึกฝนนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับบอกนะครับว่า มันควรเน้น option อะไรนะครับมันควรใส่ status อะไรนะครับถึงจะคุ้มนะครับก็คือผมจะแบ่งออกนะครับเป็น2แบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ยจะเน้นตัวของลด cooldown นะครับส่วนแบบที่2ก็จะเน้นนะครับตัวของเขาเรียกว่านะ damage แรงๆไปเลยนะครับก็คือถามว่าทำไมต้องเน้นลด cooldown พี่ นะก็คือส่วนมากนะครับคนเล่น Reaper เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นลด cooldown กันเพราะว่านะครับ skill ของ Reaper เนี่ยถึงแม้จะเน้นลด cooldown มากนะครับ skill มันก็ยัง cooldown เท่าเดิมนะก็คือเขาก็เลยแบบแต่ปัญหาก็คือไม่ต้องเน้นมันก็เน้นมันเลยนะครับอะไรประมาณนั้นสำหรับตัวของลด cooldown นะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ว่าจะลด cooldown เยอะขนาดไหน skill มันก็ยัง cooldown เท่าเดิมนะครับแต่ว่าการที่เราเน้นลด cooldown เนี่ยมันจะทำให้พลังจิตของเรานะครับมันจะฟื้นฟูตัวของพลังจิตเนี่ยเร็วมากขึ้นนะครับ ก็คือไอ้ลด cooldown เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นในโหมด PVE นะครับแต่มันจะไปจำเป็นในโหมด PVP มากก็คือใน PVP เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับใน PVP เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นนะครับตัวของอันนี้มากเท่าไหร่นะครับตัวของแทงโก้แมวปีศาจนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าแทงโก้แมวปีศาจเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะไปคุ้มในโหมด PVE ซะมากกว่าถ้าเกิด PVP เนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวของ skill นี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งาน skill นี้เนี่ยบ่อยมากเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งฆ่าศัตรูได้เร็วมากขึ้นเพราะว่า skill นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็โกงด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่โดน skill ค้อนพิฆาตของเรานะครับมันจะทำการนะครับติดน็อกดาวน์ทันทีนะครับแล้วก็ damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับมัน damage มันก็ไม่ต่างอะไรจู่โจมกาวินาศหรอกนะครับก็คือ damage มันค่อนข้างแรงเลยนะคราวนี้มันก็จะไป combo คู่กับไอ้ skill นี้ได้พอดีเลยนะครับนี่ไอ้การเพิ่มแมวปีศาจอะไรพวกนี้นะครับมันก็เป็น combo คู่กันได้นะครับถ้าเกิดมาในโหมด PVP นะครับไอ้ PVE เนี่ยก็ต้องใช้เป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าลงแบบสูงๆหน่อยแล้วก็เอาแบบนี้ไปอย่างเกียรติยศอะไรเงี้ยเราก็เอาอันนี้ไปนะครับถ้าเกิดลงแบบเบาๆหน่อยก็เอาอันนี้ไปนะครับก็เพราะว่าพลังจิตมันจำเป็นนะสำหรับอาชีพ Reaper นะครับก็คือถ้าเกิดพลังจิตหมดนะครับ skill เราก็ใช้ไม่ได้นะครับนี่แหละคือข้อเสียของ Reaper นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเน้นอะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของ Reaper เนี่ยมันต้องเน้น stack อะไร โอเคครับสำหรับ stack ของผมนะผมจะเน้นเป็นแบบนี้นะครับก็คือผมจะใส่ลด cooldown ประมาณ 39,000นะครับส่วนAP นะครับกับ critical เนี่ยผมจะใส่แบบ rate ต่างๆกันนิดหน่อยนะครับประมาณ 1-2,000 นะครับประมาณนั้นก็คือถามว่าแบบทำไมแบบ ผมต้องไปเน้นลด cooldown ทั้งที่แบบ skill มันยัง cooldown เท่าเดิมจะเน้นไปทำไมพี่อะไรเงี้ยนะครับก็คือผมจะให้มาดูตัวของ skill ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือไอ้ตรงนี้มันบอกว่าพลังจิตใช่ไหมพลังจิตเนี่ยเพื่อนๆเห็นตัวของตัวอักษรที่เป็นสีเหลืองๆไหมนะครับมันบอกว่าลด cooldown เนี่ยคุณสมบัตินี้นะครับสามารถใช้นะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟูพลังจิตเป็น2เท่านะครับคือปกติแล้วเนี่ยพลังจิตของเราเนี่ยมันอาจจะฟื้นฟูแค่1เท่านะครับถ้าเกิดเรามีตัวของพลังจิตเยอะนะครับมันก็จะฟื้นฟูให้เราประมาณ2เท่าเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นเป็นแบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันติดอยู่ในสถานะแทงโก้แมวปีศาจอยู่เราสามารถกด skill ที่1ได้รัวๆนะครับคราวนี้ถ้าเกิดผมกด4กด3ปุ๊บเนี่ยอันนี้คือหมดหลอดแล้วนะครับหมดปุ๊บผมเปลี่ยนไปเป็นอีกา ปุ๊บดูนะมันก็ขึ้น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 ก็คือมันเร็วมากอะนะครับก็คือ มันเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วนะครับถ้าเกิดเรากดลมหายใจทำลายไปด้วยมันก็ยิ่งเต็มไปใหญ่เลยนะครับคราวนี้นะครับ ถามว่าพลังจิตเนี่ยมันจำเป็นในโหมดไหนนะครับมันจำเป็นในโหมด PVP มากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ก็คือใน PVP เนี่ยมันก็แล้วแต่คนเล่นนะครับบางคนนะครับเขาก็แทงโก้ไปถ้าเกิดเอาแทงโก้ไปเนี่ยเมื่อเราใช้งาน skill ที่1นะครับไอ้ skill ทำลายเนี่ยมันจะทำให้เราติดเป็นเป้านิ่งนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยตอนที่เรากด skill นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเราใช้ตัวของการเดินไม่ใช่การเพิ่มพลังแมวแล้วก็ตัวของการทำลายเงามืดไอ้สองอย่างนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ส่วน skill ที่1เนี่ยมันจะทำให้จู่โจมโลกาวินาศใช้งานได้เร็วขึ้นแล้วก็อันนี้นะครับมันจะทำให้ตัวของค้อนพิฆาตใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับนั่นแหละนะครับก็คือ skill หากินของ Reaper เลยในโหมด PVP นะครับโอเคนะต่อมานะครับถามว่าทำไมผมถึงต้องมาเน้นตัวของลด cooldown ก็ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งมั่วหรือเปล่าวะเขาเน้น AP กับ critical กันหมดทำไมมึงไปเน้นลด cooldown ทำไมอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะมีคนพูดถึงนั่นแหละนะครับมันน่าจะมีคนว่าผมแหละนะครับก็ไม่เป็นไรนะอย่าว่าผมมั่วเลยนะครับเพราะว่าผมก็ใช้แบบนี้นะครับนะอย่าบอกว่าผมมั่วนะคราวนี้นะครับสิ่งที่เราต้องเน้นหลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวของโจมตี M นะครับโจมตี M โจมตี M กับตัวของ โจมตีธาตุดินนะครับไอ้โจมตีธาตุดินเนี่ยจำเป็นมากๆเลยสำหรับ Reaper นะครับเพราะว่า Reaper เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ skill มันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกว่าอาชีพอื่นนะก็คือ skill ที่1ทำลายนะครับถ้าเกิดเราติดจู่โจมโลกาวินาศไปด้วยเนี่ยดีไม่ดีทุบทีล้าน8ล้าน9เลยนะครับดีไม่ดี2ล้านอะไรก็ได้นะครับก็คือ damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะครับในโหมด PVE นะถ้าเกิดใน PVP เนี่ย damage มันก็จะ drop ลงไปหน่อยเพราะว่า ฝั่งศัตรูเขามีพลังป้องกันเยอะใช่ไหมนะครับอะไรประมาณนั้นคราวนี้ธาตุดินเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องมีประมาณ 90,000 นะไม่ใช่ 90,000 นะครับต้องมีอย่างน้อยประมาณ 9,000 ขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะ rate ประมาณ170,000นะครับ rate ประมาณนี้ต้องมีสักประมาณ9 ประมาณ 9,000 ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะไปเด้งถึงหมื่นไอเหตุผลที่ผมเด้งถึงหมื่นได้เพราะว่าผมกินตัวของอาหารนะครับมันก็เลยเพิ่มเยอะขนาดนี้นะครับคราวนี้นะครับมันก็จะมี2อย่างนะครับว่า ก็คือเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมโจมตีย้ำผมถึงเยอะกว่าเพื่อนใครเขานะครับทั้งๆที่โจมตีย้ำใน Ripper เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับก็คือผมอาจจะดวงซวยนิดหน่อยตรงการ drop status อะไรประมาณนี้ในชุดอุปกรณ์นะก็คือส่วนมากเนี่ยผมจะโดน drop แต่โจมตีย้ำมานะครับก็คือ drop โจมตีย้ำมาผมก็ใส่โจมตีย้ำไปก่อนนะถ้าเกิดมันมีอะไรที่ดีกว่านะผมก็จะยัดคืนเข้าไปนะครับประมาณนั้นก็คือไม่ต้องตามผมก็ได้นะโจมตีย้ำตั้งอะไรตั้ง 42,000 เนี่ยนะครับนะก็คือนะครับสรุปเลยนะครับว่า Ripper ต้องเน้นอันไหนเป็นหลักนะครับอันแรกเลยก็คือต้องเน้นดินนะครับต้องเน้นธาตุดินเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของโจมตี M โจมตี M เสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันก็จะแบ่งแยกออกอีก2อย่างนะครับถ้าเกิดใครอยากจะรีพลังจิตไวๆนะครับก็ต้องใช้เป็นลด cooldown แบบผมนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ damage จัดๆนะครับก็เอาตัวของ AP นะครับแล้วก็ตัวของ critical ไปได้เลยนะครับ AP เนี่ยสลับกับโจมตีย้ำเลยก็ได้นะครับ AP เนี่ยสักประมาณ 39,000 ขึ้นไปหรือว่า 40,000 นะครับแล้วก็ critical สักประมาณ 38,000 นะครับคราวนี้ส่วนโจมตีย้ำนะครับเอา37ก็ได้ลด cooldown เนี่ย31 32 35อะไรก็แล้วแต่นะครับ35,000อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับแต่ผมเน้นลด cooldown เป็นหลักนะครับเพราะว่า ถึงแม้นะครับ skill มันจะ ไม่ลด cooldown ตามก็เถอะนะครับแต่ว่าพลังจิตมันค่อนข้างที่จะฟื้นฟูเร็วมากๆนะครับผมชอบนะในการฟื้นฟูของมันเร็วๆนะครับถ้าเกิดไปเล่นในโหมด PVP บอกโอ้โหผมโคตรสบายอะนะครับก็คือแบบพลังจิตผมมันเหลือใช้ไงนะครับก็คือแบบสักพักเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมานะครับประมาณนั้นก็คือพลังจิตผมมันจะเด้งอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับถ้าเกิดผมเอาตัวของลด cooldown ไปนะครับคราวนี้เรื่อง damage ของผมมันก็จะน้อยนิดนึงนะครับแต่ยังไงนะครับ Ripper มันก็ยังเป็นอาชีพที่ skill แรงนะครับถึงแม้เราจะไม่มี AP เยอะนะครับมันก็ยังตีแรงอยู่ดีนะครับถ้าเกิดว่าไปเจอพวกที่ มีนะครับตัวของ พลังสูงๆ 200,000 ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็จะสู้ลำบากนะครับเพราะว่าพลังมันต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าพลังมันเท่ากันนะครับอย่างเช่นอ่ะกู180,000มึงก็180,000อะไรเงี้ยเราก็สามารถเรามีสิทธิ์จะชนะเขาได้มากกว่านะครับถ้าเกิดเราช่ำในอาชีพนี้นะครับประมาณนั้นก็คือผมเล่นอาชีพนี้จนแบบไม่รู้จะอะไรยังไงแล้วนะครับก็คือไม่ว่าจะแบบไปเจอศัตรูแบบไหนผมก็สู้ได้หมดแหละนะครับนะก็คือเราต้องเข้าใจในความสามารถของ Ripper เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็อย่าเพิ่งลืมผมเลยนะครับนะไม่ได้ลงแค่2อาทิตย์ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ทำคลิปนะผมก็ยังทำอยู่นะครับ Ripper เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ามันไม่ใช่อาชีพที่มีพลังป้องกันเยอะอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นในโหมด PVP เนี่ยเราเอาแทงโก้แมวปีศาจไปนะครับไอ้ skill นี้เนี่ย นะครับ ไอ้ skill นี้นะไอ้ skill นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเอา skill นี้ไปยืนฟาดในดงตีนอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะเพราะว่าเราเนี่ยนะครับมันเป็นอาชีพบางพลังป้องกันมันมีไม่เยอะเหมือนมุราสามะกับไฟเตอร์บอทอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปนวลเนียอยู่ใน fight นะครับเป้าหมายที่ฝั่งศัตรูจะล็อกนะครับมันก็คือเรานะครับไม่ใช่พวกแท้งพวกอะไรนะก็คือเราอย่างเช่นถ้าเกิดใครเคยเล่นโซแดนเซอร์จะรู้เลยนะครับ สำหรับ PVP นะครับนะผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับก็คือในโหมดPVP นะครับสำหรับสายเลือดเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบนี้นะสายเลือดชั้นลึกนะครับสายเลือดชั้นลึกเนี่ยอันแรกก็ยังต้องอัพอยู่ดีนะครับนะประมาณนั้นนะภายในแมวปีศาจนะอัตราแม่นยำเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องเน้นอัพไปก่อนนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดด้วย skill นี้อย่างอื่นมันก็อันนี้ไม่ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวของ skill ทำลายเนี่ยสร้าง damage ได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของอีกอันนึงนะครับลวงตาแมวปีศาจนะครับไอ้ลวงตาแมวปีศาจสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นนะครับไอ้ลวงตาแมวปีศาจก็คือร่างแยกของเรานะครับถ้าเกิดเป็นในโหมด PVP เนี่ยผมมองว่า มันยังไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ายิ่งเรากดนะพลังจิตเรามันก็จะยิ่งหมดไปด้วยนะครับอันนี้ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ skill ทำลายเพิ่มขึ้นต่อมาผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับไล่ล่านะครับปุ๊บ5อันไปเลยนะครับเอ้ย3อันไปเลยนะครับไม่ใช่5นะครับต่อมาก็จะเป็นไอ้ฝั่งนี้นะครับไอ้ฝั่งนี้เนี่ยคำสาปเรเวนนะครับนี่ไอ้ตัวนี้ คราวนี้ผมก็จะมาใส่ตัวนี้ต่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แล้วก็ไอ้ตัวนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้อุณหภูมิเนี่ยมันบอกว่ามันจะเพิ่มนะครับตัวของพลังจิตให้เรานะครับประมาณ 3% นะทั้งหมดเลยประมาณ3ประมาณ 3% อะประมาณนั้นแหละนะครับก็คือเอาไปบวกกับลด cooldown อีกมันก็เพิ่มเร็วไปใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ สถานะคำสาปเรเวนนะครับได้รับ damage เวทลดลงอันนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือไปใช้ตัวของสายเลือดสายเลือดชั้นแรกของเราก็ได้นะครับประมาณนั้นก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของโซ่นะครับโซ่ฝันร้ายไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้ จะอัพก็ได้ไม่อัพก็ได้นะครับนะแต่มันก็ยังจำเป็นในโหมด PVP อยู่ดีนะครับถามว่าทำไมก็คือถ้าเกิดว่าเราเชื่อมโยงนะครับกับศัตรูเนี่ยนานเกินประมาณ5วินาทีนะครับมันจะทำให้ศัตรูติดกลัวนะครับแล้วมันก็ combo คู่กับอันนี้ได้ด้วยนะครับไอไล่ล่าตัวนี้นะครับสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับ 9% ไม่แรงนะครับแรงมากๆเลยนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้แหละมีประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าต้องเน้นอะไรบ้างนะครับสำหรับคนอยากจะเน้นฟื้นฟูพลังจิตก็ให้เน้นลด cooldown แบบผมนะครับสำหรับใครอยากจะเน้น damage ก็ให้เน้น AP กับ critical นะครับแล้วก็ตัวของโจมตีย้ำนะครับไอ้โจมตีย้ำเนี่ยยังไงก็ต้องเน้นอยู่ดีนะครับเพราะว่า damage DPS ของเรามันก็แรงเหมือนกันนะในโหมดอีกานะครับแต่ถ้าเกิดมาในโหมด แมวปีศาจนะครับ DPS ของเรามันไม่ค่อยแรงนะครับประมาณนั้นก็ยังเว้นไว้อยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้างั้นก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า